สวัสดีครับหมอไอเอมาร่าคลินิกนะครับวันนี้หมอไอจะมาพูดเรื่องขั้นตอนการดูดไขมันนะครับ ขั้นตอนการดูดไขมันเนี่ยแบ่งเป็น สาม ขั้นตอนหลักๆ ใหญ่ๆนะครับขั้นตอนแรกคือการใส่ tumescent โดยองค์ประกอบหลักของมันเนี่ยคือ หนึ่ง น้ำเกลือ สอง คือยาชาใส่เพื่อให้คนไข้เจ็บน้อยลงนะครับสามคือใส่สารพวกกลุ่มอะดรีนาลีนคือกลุ่มที่ทำให้เส้นเลือดหดตัวพอเส้นเลือดหดตัวปุ๊บเข็มก็แทงโดนน้อยลงเพราะงั้นก็ลดโอกาสการเกิดฟกช้ำเขียวนะครับสี่คือสารที่เป็นกลุ่มพวกโซเดียมไบคาร์บอเนตนะครับก็คือสารพวกกลุ่มด่างที่ทำให้ความเป็นกรดเนี่ยน้อยลงทำให้คนไข้ก็แสบน้อยลงขั้นตอนที่สองคือการแยกเซลล์ไขมันการแยกเซลล์ไขมันเนี่ยมันก็มีหลายวิธีขึ้นอยู่กับเครื่องดูดไขมันแต่ละชนิดอย่างเช่นการใช้กลุ่มความร้อนหรือว่ากลุ่มอัลตราซีที่ใช้พลังงานเสียงในการแยกเซลล์ไขมันเซลล์ไขมันเนี่ยกลายเป็นน้ำมันไปเลยหรือใช้เป็นกลุ่ม water jet ก็คือใช้น้ำในการฉีดเพื่อแยกเซลล์ไขมันออกจากกันคราวนี้มันก็ทำให้การแยกเซลล์ไขมันละมุนละม่อมหรือใช้เป็นพวกกลุ่มอื่นอย่างเช่นเป็นพวกกลุ่มพลังงานกลกลุ่มเลเซอร์กลุ่มพลังงานคลื่นวิทยุก็มีหลายวิธีแต่จุดประสงค์ก็คือแยกเซลล์ไขมันออกจากกันแล้วก็เข้าสู่ขั้นตอนที่สามขั้นตอนที่สามคือการดูดมันออกมาการดูดออกมาเนี่ยจริงๆแล้วเหมือนกันเกือบหมดนะครับคือใช้เครื่องดูดที่มีแรงดันคงที่แต่ว่าในสมัยก่อนหรือว่าปัจจุบันเองก็ตามก็ยังมีวิธีการดูดอีกชนิดหนึ่งก็คือใช้มือหมอกับ syringe เนี่ยดึงออกมาเลยอันนี้ก็เป็นขั้นตอนการดูดไขมันง่ายๆสั้นๆนะครับ
อยากสวยอยากหุ่นดี ต้องที่เอมาร่าคลินิกค่ะ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง YouTube Channel ของ Amara Clinic ด้วยนะครับ
และสามารถติดตามคลิปอื่นๆของ Amara Clinic ได้ตรงนี้เลยค่ะ